ลำไย ที่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็พ่อแกเลยสิ ปัดขวดแล้วนกโดนหัวลำไยมันแตกเลยอะลูก
คุณท่านคะรังนกค่ะ
นี่ นี่มันลังนกของแพงนะแกมีเงินซื้อของแพงนี้ได้ยังไงกันอ๋ออ๋ออ๋อ ยักยอกเงินค่ากับข้าวเลยสิใช่ไหม
อุ๊ย เปล่านะคะคุณนายไม่ใช่ค่ะคือหนูคือ เก็บเก็บสะสมเงินนะคะนี่ทุบกระปุกเลยนะคะเพื่อที่จะไปซื้อรังนกมาให้คุณท่านโดยเฉพาะเลยค่ะคุณนาย
อ๋อถึงกับทุบกระปุกเลยเหรอ
ค่ะ ทานหน่อยนะคะคุณท่าน
จะดีเหรอโคตรไหลตังค์นะ ไม่อยากกินของแกหรอก
โอ๊ยทานหน่อยนะคะคุณท่านนะคะ
แหม อยากกินแล้วก็ทำเป็นฟอร์ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ทำไมพูดจีหน้าฉันต่อหน้าน้องลำไยฉันกำนันมีสตังค์นะกินเองซื้อเองก็ได้ทำไมต้องกินของมันไม่กินเว้ย
โอ้ยโอ้ย
พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณท่านคะ
สมองมีไว้คั่นหูแล้วเอง
อุ้ยทานหน่อยค่ะคุณท่าน คุณท่านค่ะอย่าไปค่ะอย่าไปคุณท่านคะ
ไม่กิน
อุ้ยแต่ว่าหนูอุตส่าห์ไปซื้อมาให้นะคะคุณท่านนะคะหนูรู้นะคะว่าคุณท่านน่ะชอบกินนะคะนี่
รู้ได้ไงว่าฉันชอบกินแต่สอดรู้
อะ
ไม่กิน
โอ้ย โอ้ย
เสียงดังอะไรกันนะครับเนี่ย
ลำไย
ลำไย ลำไยเป็นอะไรอะ ลำไย ที่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็พ่อแกเลยสิ ปัดขวดแล้วนกโดนหัวลำไยมันแตกเลยอะลูก คุณพระช่วยเอ้ย
พ่อ ไม่ทำรุนแรงขนาดนี้ด้วยครับ
ไม่นะพ่อพ่อไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ผมไม่อยากเชื่อนะ ว่าพ่อจะใจร้ายขนาดนี้ ผมถามพ่อจริงเถอะ พ่อเกลียดลำไยอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ได้เกลียด บอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจฟังหน่อยสิ
แล้วทำนี้ทำไมอะพ่อ ก็พ่อทำทำไม
ก็ไม่ได้ตั้งใจไงเข้าใจไหมอ่ะบอกไม่ได้ตั้งใจ
แต่ผมไม่ได้ครับ
เอาเอาลูกมันไม่ต้องพูดแล้วเอาลำไยไปหาหมอก่อนเถอะเร็วๆเข้าเลือดมันไหลใหญ่แล้วลูกไปเร็วไหลเยอะแล้วไปเร็วๆนี่เอาเอาเอาไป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 ลูกไปเร็ว ไปหาหมอก่อนนะลูกนะแล้วก็เดินไประวังเหยียบแก้วด้วยล่ะไปดีรีบไปพ่อแทนเร็วๆเข้าลูกเร็วๆ ไปเร็วนะรีบไป
โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก